ใช่ ตำบักม่วง ขาดบ่ได้ ง่ายดอก แล้วสิแกะยากปาน บ่ต้องใส่ชูรสครับ เพราะมันมีอยู่ในนี้แล้ว ใส่นิดนึง อ้าวซั่น เขาเป็นพิธี ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ แต่นี่ก็น้ำลายแตก ครับ ว้าย ม่วงยาวสมแท้ โอเคครับ โอ้ย โอ้ย ไปเขียนได้กัน อืม เดี๋ยว บ่เอาหน้าตา เอารสชาติ มา เนื้อแดดเดียว เป็นเนื้อควาย เนื้อควายอย่างเดียวกับโบแมนครับ มีส่วนผสมของช้างน้ำนะครับในนี้ เพราะมีงานะ เป็นเนื้อควายแดดเดียว หมักใส่งา มาวันนี้พี่น้อง ถึงกันครับ
กินตำมะม่วงแล้วเดี๋ยวพามาเบิ่งควายครับเมื่อคืนนี่เฝ้าควายออกลูกก็สิออก ไอ้ลูกนี่ออกง่ายอยู่แต่ว่าน้องนี่ก็สิออกตีสี่ครับพี่น้อง ผมตาดำนะมาเบิ่งควาย มาดูลูกควายทอแสงนะครับตัวเล็กน่ารัก เนี่ยนอนแห้งๆอยู่นี่เลย ลุกให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยลูกมา คงเหนื่อยนะเนี่ย แกะเล็บแกะไม่หมด ยังไม่มีชื่อนะครับหนูยังไม่มีชื่อค่ะก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับเป็นลูกของทอแสง แล้วก็พ่อชื่อขุนไกรนะครับ ขุนไกรนี่ก็ได้แกรนด์แชมป์ประเทศไทยหนึ่งรางวัลนะครับถ้วยพระราชทานจริงๆเขาได้แกรนด์แชมป์มาสามสนามนะครับ ก็สนามที่ กบินทร์บุรีนี่ได้ถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จ กรมสมเด็จพระเทพนะครับ ส่วนทอแสงเนี่ยซึ่งเป็นแม่ของเขาก็ ทั้งหมด สิบเอ็ด นะสิบเอ็ดแกรนด์แชมป์แหละนะครับแล้วก็สิบถ้วยพระราชทาน ก็ ใหญ่บวกใหญ่ครับ ก็เลยเป็นปรากฏการณ์ ที่ได้ชมนี่แหละก็ <laughs> ปรากฏการณ์ สมใจเนาะสมใจ ที่ตั้งตารอ ตั้งแต่เห็นควายคลอดมานี้เนาะก็ ก็หลายตัว แต่นี่สุดละ ครับใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ที่เราได้ ดึงออกมาเนี่ยแหละครับใหญ่จริงๆแต่ไม่รู้ว่า ก็รอดูอนาคตนะครับว่าเขาจะ พัฒนาการไปเป็นแบบไหน แต่ส่วนส่วนตัวผมแล้วเนี่ย คือทุกอย่างมา perfect เลยนะครับ perfect มากไม่ว่าจะเป็นแข้งขาลำตัวหัว เอ่อ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยเนาะ ครับกับลูกสาวของ แม่ทอแสง ครับผม
ต้องเบิ่งเทียบกับคนจั่งสิรู้ว่าตัวใหญ่
คือความภูมิใจ คนควายไทยได้พัฒนา ตามแนวปรัชญา วิถีข้าวิถีควาย อืม สีทอสีทอแสง
ชื่ออะไรคะ ตั้งชื่อยัง
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ ยังโนเนมอยู่เลย <laughs> ยังโนเนมอยู่ ยังเป็นเด็กหญิงโนเนมอยู่ นะ ไม่รู้จะชื่ออะไรดีเนี่ย แม่ชื่อทอแสง พ่อชื่อบุตรไร หนูจะชื่ออะไรดีล่ะลูก ชื่ออะไรดีครับ ชื่อนางงามพอแล้ว <laughs> นางงามเหรอ
สุดยอด สุดยอดจริง ๆ
อันนี้ครับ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 
จ้าไป
อันนี้สวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ ขับรถดีๆเด้อครับแอแอแอ
อันนี้มาลงกว่า ลงมา คักแน่อะไร
ลองคนมาเทียบ
คนยืนเทียบ